กินขวดแค่นี้อย่างน้อยกินได้สักประมาณ1อาทิตย์แล้วให้ กินแล้วรู้สึกว่า1อร่อย2กินแล้วมีแรง3กินแล้วหลับสบาย4กินแล้ว ขวดแค่นี้ตกขาวต้องหาย5กินแล้วเนี่ย ขวดแค่นี้กินแล้วนมต้องตึง พูดในเรื่องของผลลัพธ์ก่อนนะ300 ml ถ้าคุณกินขวดนี้นะคะลองการันตีว่าตกขาวถ้าคนที่ไม่ได้เป็นเยอะไม่ได้ติดเชื้อการันตีว่าขวดเล็กๆแค่นี้อันนี้มันมีผลลัพธ์แล้วนะคะแม้กระทั่งเป็นสูตรเดิมของเขาเนี่ยเขาขายในร้านขายยาแล้วก็ที่สำคัญเคสของเขาเนี่ยก็คือว่าขวดเล็กๆแค่นี้นะคะเขาการันตีว่าตกขาวถ้าไม่ติดเชื้อหายถ้ากินนะคะขวดเล็กๆแบบนี้2ขวด นะคะอันนี้เจ้าของโรงงานเขาฟันธงกับเราเลยนะคะเจ้าของโรงงานเขาการันตีเลยว่าคุณกินขวดเล็กๆแค่นี้2ขวดการันตีว่าฝ้าเลือดที่คุณเป็นเนี่ยเอาหัวเป็นประกันว่าจางแน่นอนฝ้าเลือดมันก็จะขึ้นเป็นเนี่ยบนคิ้วขึ้นเต็มแก้ม2แก้มขึ้นที่หนวดนึกออกไหมคะแล้วก็ขึ้นที่ปลายคางแบบเต็มหน้าเต็มหน้าหนาๆเลยเนี่ยเขาการันตีว่าแค่2ขวดเล็กๆเนี่ยการันตีว่าฝ้าเลือดจางแน่นอนเพราะเขามีเคสของเขาอยู่แล้วเขาการันตีว่า3ขวดเล็กๆแบบนี้การันตีว่าตกขาวหายแน่นอนการันตีว่านมตึงแน่นอนคุณผู้ชายต่อมลูกหมากโตมันช่วยได้แน่นอน